จากนั้นก็ใส่ไข่ ยางมะตูมนะคะ ค่ะ ครบ 30 นาทีนะคะ เราก็เอาสาหร่ายออก น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นของแอโร่ จากนั้นก็เติมมิรินนะคะ 1 ช้อน เพื่อความหอมของน้ำเราก็เลยใส่ผงปลาสักเล็กน้อย ตอนนี้น้ำซุปก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ คราวนี้สิ่งสำคัญของการทำโอเด้งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหัวไชเท้า มาดูหัวไชเท้ากันค่ะ บอกว่าหัวไชเท้าอันนี้นะคะ เป็นหัวไชเท้าที่เราปอกเปลือกแล้วเราก็หั่นแช่แข็งเอาไว้ เป็นเทคนิคพิเศษเลย การที่หัวไชเท้าแช่แข็งเอาไว้นะคะ จะทำให้น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าผ่านเนื้อหัวไชเท้า และหัวไชเท้าจะนุ่มนวลมาก อันนี้เรายังไม่ได้ละลายมันนะคะ จะเป็นแบบนี้ แต่สีอันนี้เราละลายมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ มันจะมีความนุ่มนะคะ ใส่เลยนะคะ นี่เป็นเทคนิคของญี่ปุ่นเลยนะคะ เขา อธิบายให้ฟังว่าควรทำแบบนี้จะดีมาก จะทำให้หัวไชเท้าเนี่ยนุ่มไว ไม่เสียเวลาในการ ต้ม ตอนนี้ผ่านไปสัก10 นาทีแล้วนะคะ จะเห็นว่า หัวไชเท้าของเราก็เริ่ม ซึมซับน้ำซุปแล้ว เราก็เอาเห็ดหอมมาใส่ เพิ่มลงไป การทำโอเด้งนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบุกนะคะ บุกเนี่ยมันจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็ช่วยให้เราลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ ก็ที่ใช้ก็คือเป็นบุกแบบม้วนนะคะ สอบถามว่า ซื้อได้ที่ไหน ฉันก็ซื้อมาจากแมคโครหมดเลย 1 แพ็คเนี่ยเขาจะแบ่งได้เป็น2 อันอย่างนี้ คราวนี้เราก็จะมาเติมเนื้อสัตว์ลงไปนะคะ จะเป็นลูกชิ้นอะไรก็ได้ หรือจะเป็นไส้กรอกเอาที่เราชอบ นี้เราจะใส่เนื้อไก่นะคะ ที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยเราหมักด้วยซอสน้ำซุปปลาแห้งค่ะ เราให้น้ำเดือดจัดๆแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยไส้กรอกนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ยางมะตูมนะคะ ลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีรับประทานได้ค่ะ oden ในอากาศที่เย็นสบายแบบนี้ หอม ร้อน อบอุ่น รับประทานกันค่ะ